ที่วัดเกศรศิลคุณหรือวัดป่าบ้านตาด นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานพิธีมอบถวายเทียนพรรษา ในโครงการเทียนพรรษามหามงคลเพื่อแผ่นดิน ปี 2565 จำนวน 2 ต้น แด่พระราชวชิรธรรมจารย์ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด ประธานสงฆ์ โดยมีคณะสงฆ์และคณะศิษยานุศิษย์ร่วมพิธี ทั้งนี้ค่ะสืบเนื่องจากวันที่ 9 กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ วังสะประทุม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานเทียนพรรษา ในโครงการเทียนพรรษามหามงคล เพื่อแผ่นดินปี 2565 ซึ่งพระองค์ทรงอธิษฐานอนุโมทนา ถวายแด่พระราชวชิรธรรมจารย์ เจ้าอาวาสวัดป่าบ้านตาด จึงได้เจริญพรขอความอนุเคราะห์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี มาเป็นประธานพิธีมอบถวายเทียนพรรษาดังกล่าว ซึ่งพิธีจัดขึ้นภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัดค่ะ